สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค Channel นะครับ พามาพบกับหุ้นนิเคอิสุดเช้าปวกป่ายประจำวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เข้ากลุ่มไลน์นะครับ รับเลขตัวเดียวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ แอดไปเป็นเพื่อนขอเขาร่วมกลุ่มกันได้นะครับ ในกลุ่มปังมากนะครับ ใครที่เข้าไปก็จะ ได้เห็นแนวทางนะครับ แนวทางที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube แล้วก็แนวทางนิเคอินะครับ ที่เป็นเลขตัวเดียวด้วยนะครับ เราก็ส่งให้นะครับ ไปดูผลของวันที่ เก้า ธันวานะครับ เช้าออก แปดสองศูนย์สองหก ครับ บ่ายออก ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหก วันที่ เก้า ธันวานะครับ นี่นะครับ แอดให้ สาม กับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ มาเช้าบ่ายนะครับ เจาะสองตัวนะครับ สองศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ไม่มีนะครับ เจาะสองตัวไม่แตกนะฮะ เมื่อวานนี้ได้แต่ รูดกับวิ่งนะครับ อ่า นี้นะคะ สองศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ ก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ตามไปได้ทั้งเช้าและบ่ายนะครับ ไปดูเลขเด่นประจำวันนี้ครับ นิเคอิเช้าปวกป่ายประจำวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ เด่นนะฮะ หกและสองครับ เจาะสองตัว สองหก สองเก้า สองสอง สองห้า หก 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 เก้า หก สอง หก ห้า สองเมตรนะครับ นี่เราก็จะเน้นไปสองตัวอยู่ที่ สองสอง กับ หกห้า ครับ เจาะสามตัว แปดสองสอง สี่หกห้า เจ็ดสองเก้า สามหกหก ครับ เข้ากลุ่มไลน์นะครับ รับเลขตัวเดียว เน้นๆ และ แนวทางที่ ไม่ได้ลงใน YouTube ครับ ไอ ดี ไลน์ แอดไปได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับแคปหน้าจอไว้เลย เพื่อที่จะแอดไปขอเป็นเพื่อนเข้าร่วมกลุ่มก็ต้องตัวนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ปังทุกวัน สรุปนิเคอิเช้าบ่ายวันที่สิบนะครับ เด่น หกและสองครับ สองตัวเน้นสองเม็ดครับ สอง สองกับหก ห้า เม็ดเดียวสามตัวครับ แปด สอง สอง ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ